สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่เทศบาลเมืองสตูลนะครับวันนี้นะครับนายกเทศมนตรีนะครับคนใหม่ล่าสุดทอดดามทอดอ่าดอดทอดดามไม่เอี่ยมแดมชุบนะครับอ่าวันนี้ก็จะแถลงนโยบายนะครับ เพราะว่านายกเทศมนตรีแถลงนโยบายเสร็จนะครับก็หมายความว่าเป็นนายกเทศมนตรีโดยสมบูรณ์แบบนะครับก็นโยบายทั้งหมดที่แถลงมาก็จะพาปฏิบัตินะครับอ่ากันต่อไป บรรยากาศนะครับโดยรวมในแขกเข้ามาถึงนะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีนะครับ และก่อนที่จะแถลงกันวันนี้นะครับโดยก็ได้ทำหนังสือส่งไปให้กับสมาชิกทุกคน แล้วนะครับไม่ต่ำกว่าสามวันนะครับ เลยเมื่อก่อนหน้านี้นะครับในวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการประชุม สภาเป็นครั้งแรกนะครับ การประชุมนะครับจะมีออกเอ่อแบ่งออกเป็นสามรูปแบบนะครับหนึ่งก็คือการประชุมทั่วไปสองประชุมสามัญสามประชุมวิสามัญ
เอาไปหนึ่งคนเลย
แล้วก็ที่ผ่านมานะครับขอต้องขอแสดงความยินดีกับประธานสภาคนใหม่นะครับนั่นก็คือคุณเฉลิมพลแทนประมูลนะครับหรือว่าสทนุ่มที่ทุกคนรู้จักนะครับก็ได้เป็น ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติคนต่อไปในเทศบาลเมืองสตูลครับ นี่ครับนี่คือประธานสภาคนใหม่ครับสวัสดีครับท่านสทนุ่มครับ นี่นะครับนายกคนต่อไปนะครับมาแล้วนะครับก็คือตันวิเชียรตันติยาพลหรือว่าโกสินนะครับวันนี้ก็จะขึ้นแถลงนโยบายนะครับ
เรียนเชิญท่านได้มอบของ ให้สำหรับ ยางอินเดียนะคะ อินทนนก ด้วยก็ได้นะคะ คุณ
หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนผู้เข้าร่วมประชุม ในวันนี้นะครับ
เรียน ท่านประธานสภาเทศบาล สภาเทศบาลเมืองกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อขับเคลื่อนนโยบายไปสู่จุดมุ่งหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ถูกต้อง รวดเร็ว โดยยึดนโยบายที่กระผมได้จัดทำ และส่งมอบให้กับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองทุกท่านณที่นี้ เพื่อให้การบริหารงานเทศบาลเมืองสตูลเป็นไปตามจุดมุ่งหมายด้วยความเรียบร้อย ป้องกัน หนึ่งจุดเจ็ด ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วม ของชุมชนเพื่อสร้างความเข้มแข็งเอาชนะปัญหายาเสพติด